สวัสดีค่ะ ชื่อว่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญชัชชนกลางค่ะ
หนูขออนุญาตถามนะคะ พี่มาปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นจำนวนกี่วันคะ
จำนวนหกสิบวันค่ะ
เป็นจำนวนหกสิบวันใช่ไหมคะ ระยะเวลาหกสิบวัน พี่รู้สึกประทับใจหรือว่ารู้สึกอย่างไรกับที่นี่บ้างคะ
เอ่อขอย้อนหลังไปก่อนนะคะ คือเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค้นหาใน Google อะค่ะ ว่าปฏิบัติธรรมที่ไหนดี เพราะว่าเคยปฏิบัติธรรมมาหลายหลายที่ตามที่เป็นกระแสอะค่ะ ทีนี้มันไม่ตรงจริตของเรา ทีนี้ก็จะไปไปเจอคนหนึ่งเขาคอมเมนต์ว่าลองมาที่นี่ก็เลย Google เอ่อขอโทษค่ะ Google Map ก็เป็นอันนี้แล้วก็มาหาข้อมูล ก็เลยตัด มันมันต้องย้อนไปว่าพี่ชายเราเสีย เราอยากจะส่งบุญให้พี่ชายเราเต็มๆ ก็บอกพี่ชายว่าขอเวลาหนึ่งปีจะมาที่นี่ พอครบปีกว่าเราก็มาตามสัญญากับพี่ชายที่เราบอกเขาไว้ ได้มาพบหลวงพ่อบอกตรงๆว่า ดีใจมาก ตั้งแต่โต๊ะลงทะเบียนด้านหน้าเลยนะคะ ตั้งแต่ซุ้มทุกคนมีเมตตา กรุณาปราณี พูดจาไพเราะอ่อนหวานน้ำเสียงคือ พร้อมที่จะช่วยเหลือเราทุกเรื่อง หลังจากที่พบหลวงพ่อแล้วนะคะ เป็นสถานที่แรกที่ เรียกว่าท่านเจ้าอาวาสได้ไหม ลงมาสอนเราทำกรรมฐานตัวต่อตัว ท่านให้เรานั่งนั่งตามสบาย ให้มองตาท่าน ท่านเรียกให้ทุกคนคือเงยมองท่านได้เลย อันนี้คือประทับใจสุดๆ หลังจากที่ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ทั้งแผนกอาหารโรงครัว แล้วก็หลายๆท่านทุกๆทุกท่านที่มีหน้าที่นะคะ มันก็เลยแบบ ไม่ได้รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกเพลีย ทั้งๆที่เราต้องตื่นกันตั้งแต่ตีสามปฏิบัติเสร็จกว่าจะได้นอนก็คือสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่ม แต่ไม่มีไม่มีเหนื่อยไม่มีเพลีย แล้วนะวันนี้คือเรามั่นใจว่าบุญกุศลที่เราทำปฏิบัติกรรมฐานส่งถึงพี่ชายเราได้จริงๆค่ะ เพราะมีท่านเทวดาทุกๆพระองค์รวมอยู่ตรงจุดนี้ ภายใต้การดูแลบริหารจัดการของหลวงพ่อ บารมีของหลวงพ่อล้นเหลือมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
สาธุหนูขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ